ภายในปีนี้คุณจะได้งานหรือเข้าเรียนต่อในสิ่งที่คุณปรารถนาหรือไม่นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Pick a Card กับพรหมไตรรัตน์พยากรณ์นะคะ วันนี้เรามา Pick a Card กันสั้นๆนะคะว่า งานหรือสายการเรียนนะคะ ที่คุณเล็งอยู่นะ คุณจะมีโอกาสได้ไปเรียนต่อไหมและหรือจะได้เลื่อนงานในตำแหน่งนะคะ จะได้งานที่คุณเล็งไว้หรือไม่ในปีนี้นะ ทำการ ตั้งจิตนะคะทำสมาธิให้ดีนะคะ แล้วเลือกไพ่นะคะ3ใบนี้นะคะ ได้แก่หมายเลขที่1นะใบนี้ใบที่1หมายเลข2นะคะ แล้วก็หมายเลขที่3นะคะ อาจจะหยุดคลิปไว้ก่อนนะคะ ตั้งจิตให้ดีแล้วก็ทำการเลือกไพ่นะคะ ขอพลังงานสื่อจิตจากจักรวาลนะคะทำการสื่อจิตใต้สำนึกของคุณนะคะ ขอพลังงานเปิดทางนะคะ ให้ดวงชะตานะคะ เป็นคำตอบนะ ว่าคุณจะได้หรือไม่นะคะ แล้วเรามาดูคำทำนายกันเลยค่ะ และสำหรับใครที่เลือกหมายเลขที่1นะคะ เรามาดูกันว่าคุณจะได้หรือไม่นะ สำหรับใครที่รองานหรือว่า อยากไปเรียนต่อนะคะ ในสิ่งที่ตัวเองมุ่งหวังปรารถนาอยู่ ก็ต้องบอกว่ายังต้อง มีแรงสนับสนุนจากใครบางคนอยู่นะคะ ก็คือจะอาจจะยังไม่ได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ เพราะว่าคุณยังต้องได้รับการสนับสนุนนะคะ หรืออุปถัมภ์ที่มากขึ้นนะด้วยลำพังตัวคุณเองนะคะ จะไม่ได้ทำให้คุณได้งาน หรือได้ไปเรียนต่อในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ แต่คุณจะต้องมีคนช่วยนะคะ คือคุณจะต้องมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์เพื่อนร่วมงานอุปถัมภ์หรือใครก็ตามที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาจะเข้ามาช่วยคุณในเรื่องนี้นะคะ คุณจะต้องอาจจะต้องไปคุยกับเขานะคะ หรือรอให้คนคนนั้นนะคะ มาช่วยคุณนะ คุณอาจจะได้สมปรารถนาในปีนี้นะคะ ไม่อย่างนั้นนะคะ ก็ต้องข้ามผ่านปีนี้ไปก่อนนะคะ เพราะปีนี้จะยังไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะ อาจจะต้องรอไปก่อนนะ สำหรับใครที่เลือกไพ่หมายเลขที่2นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของแฮงแมนนะคะ หมายความว่า โอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือคุณจะได้ไปเรียนต่อในสายที่คุณต้องการหรือรอคำตอบอยู่นะคะ จะยังไม่ได้ในปีนี้นะ ถึงจะได้งานหรือได้ไปเรียนต่อนะคะ ก็จะยังไม่ใช่สายงานที่คุณมุ่งมั่นปรารถนา อาจจะไม่ใช่ตำแหน่งที่คุณรอคอย ไม่ใช่บริษัทที่คุณต้องการนะคะ เรียกได้ว่ายังต้องมีการรอแต่ลักษณะไพ่นี้กำลังจะบอกคุณว่า ถ้าเกิดคุณไม่รีบตัดสินใจในปีนี้ โอกาสที่คุณจะได้งานนะ หรือได้ไปเรียนต้นปีจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาและสมหวังอย่างแน่นอนค่ะ เพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งการรอคอยเพื่อจะสำเร็จนะคะ ไพ่ใบนี้กำลังจะบอกว่าให้คุณอดทนนะ คุณอาจจะต้องมีการพิสูจน์ตัวเองสำหรับใครที่อยู่ในสายงานที่รอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็พิสูจน์ตัวเองกับเจ้านายให้มากขึ้นนะคะ เพราะตอนนี้คุณกำลังเป็นที่จับตามองนะคะ รวมถึงถ้าเกิดใครนะคะว่างงานแล้วก็ยื่นสมัครเรซูเม่คุณจะต้องทำการหาประวัติการทำงานหรือประวัติ ส่วนตัวใส่ให้มากขึ้นนะคะ สร้างความโดดเด่นนะคะ เพราะคุณยังเป็นดาวที่ได้รับการรอคอยและเจิดจรัสอยู่ แต่จะยังไม่ถึงช่วงเวลาที่คุณจะเปล่งประกายนะคะ ก็คือทำการรอไปอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้สำเร็จนะคะ แต่จะระหว่างที่รอเนี้ยอย่านิ่งเฉยนะคะ เพราะว่ามีเป็นโอกาสที่คุณจะสะสมนะคะ โอกาสว่าคุณจะสำเร็จได้หรือไม่นะคะ ขึ้นอยู่กับช่วงนี้เลยนะคะ ภายในปีนี้นะ ถ้าเกิดคุณทำแบบ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นนะคะ หรือว่าทำการยื่นเอกสารทำพอร์ตทำอะไรให้ดีขึ้นน่ะ คุณจะได้อย่างแน่นอนนะ เป็นไพ่ของการรอคอยเพื่อสำเร็จนะคะ ยินดีด้วยล่วงหน้าเลยแล้วกันนะคะ และสำหรับท่านที่เลือกไพ่หมายเลขที่3นะคะ ไพ่ดีมากๆเลย ภายในปีนี้คุณจะได้สำเร็จสมปรารถนา อย่างแน่นอนนะคะ ทั้งเรื่องการงานที่คุณมุ่งหมายไว้นะคะ คุณจะได้สำเร็จนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งงาน บริษัทงาน หรือ อาชีพธุรกิจที่คุณเล็งไว้นะคะ จะได้อย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะ รวมถึงใครนะคะที่กำลังแบบวางแผนที่จะเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเดินทางไปเรียน เดินทางไปทำงานจะได้หรือไม่นะคะคำตอบคือได้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะ ขอแสดงความยินดีด้วย และเป็นการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเดินทางเรียนหรือทำอะไรที่เกี่ยวกับการก้าวหน้าในเรื่องของการเรียนการงานน่ะ จะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในปีนี้เรียกได้ว่าโอกาสของคุณมาถึงแล้วค่ะ ใครอยากที่จะแบบเปลี่ยนงานตอนนี้นะคะ ไปเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ หรือทำงานในที่ไกลบ้านนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ ออกไปต่างประเทศนะคะ ไปได้หมดเลยและจะได้รับนะคะ โอกาสหรือ สิ่งที่ดีๆเพิ่มมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ใครได้ไพ่ใบนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยนะคะ และสำหรับใครที่อยากดูดวงแบบส่วนตัวเจาะลึกนะคะ สามารถดูดวงกับพรหมไตรรัตน์พยากรณ์ได้ที่แอปบ้านเขียวเหมือนเดิมเลยนะคะ เริ่มต้นดูแค่ 49 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไม่ว่าจะเปลี่ยนเบอร์มงคลนะคะ ก็เริ่มต้นที่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ สามารถใช้เบอร์มงคลแบบยาวๆตลอดชีพได้เลย เพราะแม่หมอเจาะลึกให้แบบส่วนตัวนะคะ หาเบอร์ใหม่นะคะ ไม่สต็อกเบอร์เองนะ อย่าลืมนะคะไพ่สื่อจิตเจาะลึกชะตาชีวิตวันนี้เรามาสั้นๆนะคะ เพราะใครไม่พยากรณ์แต่พรหมไตรรัตน์พยากรณ์ค่ะแม่นเวอร์